Home of Nailpro Academy เราคือสถาบันสอนตกแต่งและต่อเล็บอย่างครบวงจร Home of Nailpro Academy เป็นสถาบันที่ได้รับการยอมรับจากทั้งในและต่างประเทศ ผ่านการรับรองมาตรฐานจากสถาบันชั้นนำ อย่าง Star Nail International INM และผู้นำผลิตภัณฑ์สปา Cuccio Natural
สวัสดีค่ะ ยุ้ยชนทิชาลาภผาติกุล ผู้บริหารสถาบัน Nailpro Academy ในนามสถาบันสอนทำเล็บ Nailpro Academy เราพร้อมมอบมาตรฐานการสอนสากล มอบความคุ้มค่า และมีประสิทธิผลสูงสุดในการทำเล็บแก่นักเรียน ด้วยคอร์สการสอนรวมเทคนิคใหม่ อัปเดตกันกว่า 17 หลักสูตร ที่ทำให้คุณพร้อมสำหรับการเปิดร้าน nail salon รวมทั้งเป็นช่างทำเล็บมืออาชีพในอนาคตค่ะ อย่างแรกเลย สถาบัน Home of Nailpro Academy เราเป็นสถาบันที่มีคอร์สการสอนต่อเล็บ ทำเล็บที่หลากหลาย และมีการเรียนการสอนอย่างเป็นระบบ ถัดมาคืออาจารย์ผู้สอนที่นี่ล้วนเป็นผู้มีประสบการณ์ในการให้บริการทำเล็บไม่ต่ำกว่า 10 ปีอย่างแท้จริง คุณจึงมั่นใจได้ค่ะ ว่าความรู้ที่ได้รับนั้นสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงในร้านทำเล็บของคุณ อย่างที่ 3 เราไม่สอนให้นักเรียนของเรายึดติดในตราสินค้าแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่ง เราเน้นให้นักเรียนประยุกต์ใช้สินค้าตามความเหมาะสมของงาน และกลุ่มเป้าหมายของท่านเอง ข้อที่ 4 คือสถาบัน Home of Nailpro Academy เราสอนไม่จำกัดชั่วโมง เน้นความสะดวกของผู้เรียนเป็นหลัก สามารถเลือกเวลาเรียนเองได้ เพราะเราเปิดสอนทุกวัน ไม่เว้นแม้วันหยุดราชการ และเราซื่อสัตย์ต่อลูกค้าเสมอ ไม่มีการโฆษณาชวนเชื่อ หรือโฆษณาเกินจริงอย่างแน่นอนค่ะ สุดท้ายนี้ หากผู้เรียนยังไม่สามารถทำได้ดีเท่าที่พอใจภายในคาบเรียน นักเรียนสามารถกลับมาทบทวนความรู้ได้ตลอด โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆ และใช้อุปกรณ์ของเราได้ตลอดค่ะ
สวัสดีครับ อาจารย์ณสิทธิ์นิ่มสกุลครูเคิล Personal Consult Director Home of Nailpro Academy ที่นี่เรามีคอร์สที่ครอบคลุมมาตรฐานทันสมัย เราสอนคุณตั้งแต่ระดับพื้นฐาน จนคุณเป็นช่างเล็บมืออาชีพ รวมทั้งเปิดร้านเป็น nail salon ระดับมาตรฐานแบบสากล
หากคุณมองหาสถาบันสอนตกแต่งและต่อเล็บที่มีมาตรฐานได้รับการยอมรับจากทั้งในและต่างประเทศ เราคือคำตอบหนึ่งเดียวที่ดีที่สุดของคุณ